เพื่อนๆที่อยากจะทำโต๊ะไว้ใช้เองนะครับ แล้วก็ไม่รู้จะทำขาโต๊ะยังไงออกขาโต๊ะก็ไม่เป็นช่างแถวบ้านก็ไม่มีนะครับ ผมแนะนำเป็นขาโต๊ะเหล็กแบบพับได้ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ซื้อไปนะครับ สามารถติดตั้งใช้งานได้เลยนะครับเนี่ย ซื้อไปปุ๊บนะครับน็อตเขาก็มีมาให้นะครับ ซื้อไปก็ยิงใส่น็อตตรงนี้เลยนะครับรูน็อตเนี่ยเขาจะมีมาให้อยู่6รูนะครับตัวน็อตนะครับเขาก็มีมาให้ครบนะครับ เราได้ไปเนี่ยก็ยิงใส่รูน็อตได้เลยนะครับ เราจะใช้กี่ขาก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดเป็นโต๊ะอย่างเงี้ยก็ใช้4ขานะครับ ยิง4มุมนะครับเนี่ยใช้ได้เลยนะครับผมไม่ต้องออกเหล็กให้วุ่นวายนะครับ ตัวเหล็กนะครับเขาก็โอเคนะครับ ไม่เป็นเหล็กกองแกงนะครับ เป็นเหล็กเส้นอย่างนี้นะครับ ข้างในไม่มีรูนะครับ โอเคเลยนะครับ เหล็กก็จะประมาณนี้นะครับขาเนี่ยเขาจะมีลูกยางมาให้กันลื่นนะครับ เวลาเราติดตั้งนะครับ โต๊ะเวลาเราใช้งานเสร็จเนี่ยเราก็สามารถพับโต๊ะเก็บได้นะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ ขนาดเนี่ยมันจะมีขนาด 32 43 แล้วก็ 50 นะครับ โต๊ะที่ผมติดเนี่ยเป็นขนาด 50 นะครับ ส่วนอันนี้เป็นขนาด 32 นะครับ ส่วนขนาด 43 เนี่ยผมไม่มีนะเพราะผมไม่ได้ซื้อมา โอเคนะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถไปกดในตะกร้าด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับผมตะกร้าสีเหลืองๆนะครับ